ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมชายอัดคนเดิมนะครับผม ก็ LINE Rangers ก็ได้ทำการเปิดแล้วนะฮะ ผมก็จะลงคลิปช้านิดนึงเพราะว่า นะ กินข้าว อะไรอีกเยอะแยะนะ และนี่ฮะ หลังจากที่ผมทำคลิป พูดถึงไอ้ไว้ไป มันก็มาในไอดีผม สุดยอดไปเลยครับ ผมไม่ได้แบบอยากได้นะแต่ได้มาก็ดี เพื่อจะแบบรีวิวอะไรอย่างงี้นะ ก็ อัปเดตมาเนี่ยก็ มีการหลอมลีโอนาร์ดเพิ่มเข้ามานะฮะ นี่ หลอมได้แบบ ทุกตัว ก็สายฟรีอย่างพวกเราก็จะเกิดง่ายขึ้นเล่นง่ายขึ้น ต่อไปก็คือ stage วิ่งนะครับผม stage วิ่งเนี่ยคือเขาได้ทำการอัปเดตมานะเป็นการ auto โอ้โหโคตรแบบภูมิใจอ่ะโอ้ GM สุดยอดเลยครับ ผมบอกให้เลยว่าอัปเดตเนี้ย คนเล่นเพิ่มแน่นอนแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนี่ มัน อัพมาแบบน่าเล่นมากท่านผู้ชม เดี๋ยว ผมยังดูแบบไม่ได้ถี่ถ้วนมากนะ <laughs> อัปเดตอะ อึ๊บด่าน hard ก็ยังไม่ได้เพิ่มมา ต่อไปก็ อีกไม่กี่วันนะอีกไม่กี่วัน โคโลโบจะเข้านะผมก็เก็บตั๋ว รอสุ่มเลย บาวล็อกเนี่ยเดี๋ยวก็ตัน บอกเลย ใกล้ละ ก็ เอาจริงนะหามันก็มีนิดเดียวแต่ก็ไป PVP หน่อย ตีเลย นี่ ผมก็ได้จัดทีม PVP ใหม่นะ จัดบ่อยเหลือเกินแล้วก็เอาให้มันชัวร์ที่สุดนะ ฮึบ ดันไป นี่ถ้ามหาศึกคนชนเทพนี่มันกลับมาอีกรอบนึงนี่ผมแบบสุ่มแน่นอนนะ บอกกันเลย อยากได้อาดัมมาก ทีมต่อไป เอมิเลียอีกแล้วนะ เอมิเลียก็ยังโหดนะตอนนี้ มันจะโดน nerf โดนอะไรมาก็แบบ ไม่ได้ ส่งผลอะไรมากมายเลยนะ ถ้าใครมีเอมิเลียก็รีบปั้นนะก่อนที่มันจะใช้ไม่ได้ บากีตอนนี้เริ่มละ เริ่มมีข่าวว่าแบบใช้ไม่ได้แล้ว มันก็วันๆอยู่เหมือนกัน แต่ผมสายฟรีได้มาฟรีก็ไม่ได้อะไร แตกไปอีก หนึ่งทีมผมตีหมดนะ ให้เจอผมใน PVP ก็กดเลย ทีมผมไม่ได้ตึง เนี่ยจะโห เอาจริงทีมภาคพื้นเราชนะนะแต่ว่าตัวบินนี่ดิ คือตัวการบินผมก็ไม่แต่ผมแบบ ไม่ไหวดีกว่าไม่ใช้ดีกว่า เนี่ยโอ้โหแบบ ทีมภาคพื้นเรามันโหดเกินอ่ะท่านผู้ชม แล้วเจสสิก้ามันไปได้ไงวะนะเพื่อนมันยังติดอยู่ตรงนี้เลย ชึบ บัฟไปบัฟไป เนี่ยโอ้โหตัวบินคอบ้านแค่ไม่กี่ทีก็จะพังให้ได้เลย ชนะไปได้ครับ โคโลโบ น่าจะแบบมีตัวโหดเยอะอยู่ จริงๆ ก็ เก็บตั๋วไว้ก่อนนะไว้มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกไปมันยังไม่ได้ดีมาก แต่มันก็ใช้ได้ นะฮะ ก็ถ้าให้ผม แนะนำเนี่ยก็คือ เก็บรอโคโลโบดีกว่าโคโลโบเนี่ยมันโหดมากเลยนะทุกโคโลโบเนี่ย โอ้โหโทวะยังออกมาล่อนเล่นบนลานไอซ์สเก็ตได้อยู่เลยโอ้โหแบบ มันโหดอะ จริงๆมันใช้ได้เรื่อยๆเลยนะพวกโคโลโบเนี่ยถ้าแบบ <coughs> GM ไม่อัพแสงมืดไหมโหดอะ ผมบอกเลยว่า ไอโคโลโบเนี่ยยังไงก็ยืนหนึ่ง โอ้โห เล่มนี่มันอยู่แบบ นานอะ skill มันดีอะ skill hyper กับ skill ติดไม่ใช่ skill ติดตัวดิ skill ที่มันมีอะ โหแบบอยากได้มากผมอยากได้มากกว่าเอมิเลียอีกเอมิเลียมันรู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยอะ แต่ก็ได้เอมิเลียมาก็ดี โคโลโบหนึ่งมีตัวหนึ่ง ตัวเก่งด้วย เพื่อนเนี่ยโอ้โหแบบ เริ่มไม่เชื่อว่าผมสายฟรี ผมไม่รู้จะแบบหาคำไหนมาพูดอ่ะ คนมันดวงดีก็พอ ต่อไปก็นะ ไว้ก็เดี๋ยวจะได้รีวิวแน่นอน ผมแบบลองใช้ดูละ skill มันแบบดีนะ แต่ว่าหลบมันน้อยแค่นั้น หลบกับเลื่อนมันน้อยไง ข้อเสียมีแค่นั้นแหละ แต่ถ้าเราหาตัว buff ดีๆเนี่ย อย่างมีเอมิเลียมันทีมผมเนี่ย ดีนะ เอ้ย วันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ มันแบบมันไม่มีอะไรมากมายนะ ต้องรอ stage วิ่งมา ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะ LINE Rangers ไม่ค่อยได้อ่านนะ อัปเดต <coughs> ก็มาที่ว่าเร็วนะ ยังต้องแพ้ลา เพราะลาไปก่อน สวัสดีครับผม